เชื้อในกระแสเลือด ที่ติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะว่านิ้วตรงนี้เกิดอาการอักเสบขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุอะไร เมื่อเดือนที่แล้ว คือ อักเสบขึ้นมาบวมแล้วต้องผ่าตัดด่วนอ่ะโดยที่เราก็กินยาแก้อักเสบแก้ปวดไปคิดว่ามันจะหายเนาะแต่ที่ไหนได้เชื้อมันเร็ว2 วันเราต้องเข้า ห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลพุทธชินราชอยู่โรงพยาบาล25 วัน 25 วันออกมานิ้วยังเน่าอยู่เลย
อืม
นิ้วเนี่ยเป็นขุยเต็มเลยเน่าบวมหมดเลยแต่หมอให้ออกมาพักฟื้นที่โรงพยาบาลบางกระทุ่ม ดาวออกโรงพยาบาล25 วันออกโรงพยาบาลมาเปิดไอ้แผลเปิดอะไรเองล้างเอง เราจะรอดไหมเนี่ยเพราะรู้แล้วว่าหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าเราต้องตัดนิ้ว หากแผลไม่ดีเพราะเป็นเบาหวานด้วย วันที่ผ่าตัดเบาหวานขึ้น375
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณกิวยากุที่ทำให้
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆคือยาคูครับโอเค
ตัวเล็กๆอะค่ะ ดาวเอาทาแผลที่เน่า
ทานด้วยทานด้วยครับผม
แล้วก็ทานด้วย
อืม
อันนี้เรื่องของกิวยากุเนี่ยคือเขาเก่งในเรื่องการฆ่าเชื้อและเก่งใน
ธาตุอักเสบ
ต้านการอักเสบเพราะดาวหมอเอาไม่อยู่อ่ะคือดาวต้องไปตัดนิ้วเมื่อวันที่9ที่ผ่านมา
ตอนนี้หายแล้ว
แต่ ใช้กิวยากุ4 วันเอง
โอ้โหผมให้กินแล้วกูหน่อย
4 วันจริงๆแล้วที่สิ่งที่มั่นใจคือจิวยากุเมื่อสมัยนั้นเป็น คาวตองขวดอย่างเงี้ย
อืม
เราเคยทำของบริษัทหนึ่งที่เติบโตและยิ่งใหญ่ในพิษณุโลกเขาเป็นเอดส์ระยะสุดท้ายด้วย
อืม
เขาเดินเนี่ยน้ำเหลืองหยดตามพื้นบ้านเขาอะ
โอ้
ดาวไปให้เขาซื้อลังเลย จากลังนั้นน่ะเขาได้ชีวิตคืนมาจนวันนี้ใต้ผิวใสแน่นเลยใต้ผิวเขาอะและถ้าใครเห็นเมื่อตอนที่ดาวป่วยและออกจากโรงพยาบาล25 วันโดนฆ่าเชื้อ100 กว่ากระปุก
โอ้โห
ดาวดำปีเลยเนี่ยที่ดำอยู่แล้วมันดำกว่านี้ มันดำกว่านี้แล้วก็สะโพกเนี่ยกระดูกขึ้นเลยเพราะ
เออ
100 กว่ากระปุกเนี่ยร่างกายเรารับไม่ไหวคือกินข้าวไม่ได้อาเจียนกลับมาบ้านก็ยังกินข้าวไม่ได้ จนลูกของแม่หนู สงสัยแม่หนูไม่รอดอะไรเงี้ย แม่เป็นหลายโรคเลยเนาะแต่ ดาวมาฟื้นเพียงแค่4 วันจากกินจิวไอปูกับตัว
ดูสิ
ลูซี่